วันพรุ่งนี้ชาวนาลุ้นประกันรายได้ข้าวบวกเงินช่วยไร่ละ หนึ่งพัน มาตามนัดหรือไม่ จุรินทร์เผยเสนอเรื่องเข้าครม.แล้ว รอบรรจุวาระนบข.ปธ.ศูนย์ข้าวชุมชนชี้ชาวนาเสียรู้สำนักงบ บีบกรมการข้าวจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยบาทสูงสุดไม่เกินห้าไร่จะได้แค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ส่อชวดไร่ละพัน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนาวันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และขอเรียนนะครับว่าอยากให้ฟังให้จบนะครับคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างมาก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงบประมาณได้ส่งหนังสือยืนยันถึงนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวให้เร่งจัดการจ่ายเงินในโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเข้าบัญชีให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรง โดยไม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนงบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท คิดเฉลี่ยจากจำนวนชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือนจากงบประมาณไร่ละเจ็ดร้อยบาทไม่เกินห้าไร่ รับสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทนั้น นายจารึกกมลอินทร์ประธานคณะกรรมการกลางศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศได้เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า จากสำนักงบประมาณยืนยันให้กรมการข้าวจ่ายเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทมองว่าหากได้เงินก้อนนี้จะทำให้ชาวนาไม่ได้รับเงินจากโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส จะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทวงเงิน ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาท อาจ ถูกมองว่ามีความซ้ำซ้อนเรื่องนี้คิดว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลัง อยากให้สำนักงบประมาณทบทวนคำสั่ง จะไปฟังแค่บางสมาคมไม่ได้ ต้องฟังคนเป็นกลุ่มเกษตรกรด้วย สิ่งที่กรมการข้าวกับศูนย์ข้าวชุมชนมองเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว ไม่อยากให้รัฐบาลต้องทำอย่างนี้ตลอดไป เพราะจะทำให้เกษตรกรพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ซึ่งในกลุ่มเกษตรกรมีการก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทุกคนไม่รู้ข้อมูลของศูนย์ข้าวชุมชน คิดว่าได้งบประมาณทุกปีแต่ไม่ใช่ เพราะตั้งแต่จัดตั้งมาเพิ่งมีครั้งนี้ที่กรมการข้าวตั้งงบประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้าน จัดสรรมาเพื่อมาดูแลศูนย์ข้าวชุมชน ให้มีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ผ่านมากรมเป็นคนจัดซื้อ พอจัดซื้อให้ก็เกิดปัญหาทุจริต เครื่องดัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าว เงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ในขณะนั้น กรมขอรับเงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า กรอบวงเงิน สี่แสนล้านบาท แต่ครั้งนี้จะจัดซื้ออะไรก็ให้เป็นความคิดของศูนย์ข้าวชุมชน หรือวิสาหกิจชุมชนก็ได้ ก็ให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปจัดสรรให้ มองว่าการสร้างอาชีพจะยั่งยืนกว่า นายจารึกกล่าวอีกว่าไม่อยากให้ชาวนาเหมือนเดิม ต้องรอเงินทุกปี หากไม่มีนโยบายมา เชื่อว่าบางกลุ่มอยู่เบื้องหลัง เป็นระดับรัฐมนตรี อยากให้มาฟังมุมของกลุ่มข้าวชุมชนบ้าง และอยากให้สำนักงบประมาณทบทวนเรื่องนี้ใหม่ ด้านนายสุเทพคงมาก กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข และที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวด้านเกษตรอินทรีย์กล่าวว่า กรมการข้าวกำลังชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนแปลงในการขอใช้งบประมาณ หรือจะให้จ่ายผ่านศูนย์ข้าวชุมชน หรือถ้าไม่คืนงบก็ให้ไปจ่ายอย่างอื่น เพื่อให้ชาวนาได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพราะไม่อย่างนั้นจะเป็นการจ่ายซ้ำซ้อนในหนึ่งปีจะไปจ่ายสองอย่างได้อย่างไร เป็นเรื่องที่พวกเราหาเรื่องกันเอง เพราะสำนักงบไม่มีเงิน ก็ยังเกลี่ยเรื่องประกันรายได้ข้าว และโครงการคู่ขนานกันอยู่เลย นี่ยังไม่สามารถเข้าครม.ได้ในตอนนี้ เพราะความจริงสมควรที่จะเข้าครม.แล้ว ผมก็ไปคุยกับธกส.ก็บอกว่าเราไปหลงกลเข้าทางกับสำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง ก็ช่วยไม่ได้แล้ว ที่ผ่านมาพยายามเลี่ยงที่จะไม่จ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้ว สมาคมชาวนาอ่านเกมไม่ทัน แต่ถ้าอยากจะได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ ขณะที่นายวิชัยชิดยวงศ์นายกสมาคมส่งเสริมชาวนา กล่าวว่า สมาชิกชาวนาได้โทรศัพท์เข้ามายังสมาคมจำนวนมาก เพื่อสอบถามว่าเงินโครงการประกันรายได้ข้าว ที่จะจ่ายงวดแรกวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้จะเข้าจริงหรือไม่ แล้วเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส.จะโอนให้เมื่อไหร่ ที่ประชุมครม.เห็นชอบแล้วหรือยัง และเงิน เจ็ดร้อย บาทจะเริ่มจ่ายวันไหน ตอนนี้ก็ตอบไม่ถูก เป็นเรื่องที่รัฐบาลไปรับปากไว้ทั้งนั้น ก็อยากจะฝากให้รัฐบาลเร่งทำตามสัญญา ทางด้าน เฟซบุ๊ก นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โพสต์ชี้แจงหลังชาวนาถามว่าเมื่อไรโครงการประกันรายได้ข้าวพ่วงคู่ขนานและเงินช่วยเหลือชาวนาวงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท จะเข้าครม.เมื่อไหร่ เจอปัญหาทั้งน้ำท่วมและราคา โดยนายจุรินทร์ระบุว่าได้เสนอไปแล้ว รอความเห็นชอบหน่วยงานเพื่อบรรจุวาระ ผู้สื่อข่าวฐานเศรษฐกิจได้สอบถามไปยังทีมพรรคประชาธิปัตย์ชี้แจงว่าเรื่องยังไม่เอาเข้าครม.เพราะรอกระทรวงการคลังสรุปเรื่องกรอบวงเงินไม่ให้เกิดเพดานหนี้สาธารณะ โดยณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ก็ยังไม่ได้สรุป ส่วนต้นทุนการผลิตข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.พบว่าต้นทุนการผลิตภาพรวมเพิ่มขึ้นเฉลี่ย เก้าร้อยสามสิบเก้า บาทต่อตัน หรือเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เป็นไปตามกรอบพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นควรคงราคาเป้าหมายประกันรายได้ เช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เนื่องจากราคาประกันยังสูงกว่าต้นทุน ซึ่งเกษตรกรยังมีหลักประกันรายได้ ครอบคลุมต้นทุนการเพาะปลูก ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน และสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจออนไลน์